เดี๋ยวอันนี้มันก็เกี่ยว มันก็จะมีตัวอย่างอ่ะ เดี๋ยวมันจะมีเกี่ยวกับโมเลลด้วยเหมือนกัน เพื่อว่าให้ทบทวนเรื่องที่แล้วเนาะ อันนี้มาอีกอันนึงก็คือ มันเป็นความเข้มข้นของสารละลายเหมือนกัน แต่ว่าเขาเป็นเอ่อคำนวณอีกหน่วยหนึ่งเนาะ มันจะมีหลายหน่วยเลยที่เราคำนวณมาเห็นไหม จากที่ครั้งที่แล้วอ่ะมีร้อยละ โดยมวล โดยปริมาตร แล้วก็โดยมวลต่อปริมาตร แล้วก็มีโมลาโมแลลใช่ไหม อันนี้มีอีกอันนึงก็คือเป็นคำนวณเป็นเศษส่วนโมลอืมเขาจะแทนไอ้คำนวณเศษส่วนโมลเนี่ยเป็นสัญลักษณ์ก็คือเป็นตัว x อืมเศษส่วนโมลเนี่ยคืออะไรเรามาดูก่อนเนาะ อย่างเช่นในรูปนี้ครูมีสารละลายอยู่ ในบีเกอร์เนี่ยมีสารละลายหนึ่งมีไม่รู้ว่าคือสารอะไร แต่ว่าในสารเนี้ยประกอบไปด้วยสาร A สาร B แล้วก็สาร C เนาะ สมมติว่าครูอยากคำนวณหาความเข้มข้นในเศษส่วนโมลของสาร A อืมอยากคำนวณของว่าสาร A เนี่ยมีเศษส่วนโมลคือเท่าไหร่ เพราะฉะนั้นการที่หาเศษส่วนโมลของสาร A ได้เลยก็คือ เอาจำนวนโมลของสาร A เนี่ยแหละ หารด้วยจำนวนโมลรวมของสารทั้งหมดที่มีในสารละลายนี้ ซึ่งก็คือคิดได้ง่ายๆก็คือโมล A หารด้วยโมล A บวกโมล B บวกโมล C เนาะ เพราะว่าในสารละลายเนี้ยประกอบไปด้วยสาร A สาร B แล้วก็สาร C โอเคไหมพอเข้าใจป่ะลูก อ่ะสารแรก สมมติว่าอ่ะต่อมาสมมติครูได้เศษส่วนโมลของสาร A แล้วครูอยากคำนวณหาเป็นเศษส่วนโมลของสาร B อืมต่อมาเลยก็คือเอาหาได้ก็คือเป็นจำนวนโมลของสาร B เนี่ยแหละ หารด้วยจำนวนโมลรวมของสารทั้งหมด ซึ่งจำนวนโมลรวมของสารทั้งหมดก็คือประกอบไปด้วยสาร A สาร B แล้วก็สาร C เหมือนกันเลย ก็คือจำนวนโมลรวมทั้งหมดเนี่ย ดูว่าสารละลายเนี่ยประกอบไปด้วยเออสารอะไรบ้าง แล้วก็ดูโมลทั้งหมดเนาะ ซึ่งหาได้ก็คือโมลของ B หารด้วยโมล A บวกโมล B บวกโมล C อืมแล้วถ้าอีกอันนึงอยากหาเป็นเศษส่วนโมลของสาร B ล่ะ ก็หาได้เหมือนกับเอ่อในเศษส่วนโมล A แล้วก็ B เลย แต่เราแค่เปลี่ยนแค่ว่าเป็นจำนวนโมลของสาร C เนี่ยแหละ หารด้วยจำนวนโมลรวมของสารทั้งหมดในสารละลายนี้ เหมือนกันเลย ก็จะเป็นโมล C หารโมล A บวกโมล B บวกโมล C โอเคไหมอันนี้คือวิธีการหาเนาะ ซึ่งสรุปได้ง่าย ๆเลยก็คือว่าความเข้มข้นในหน่วยเศษส่วนโมลเนี่ย ก็คือมันจะเป็นอัตราส่วนระหว่างจำนวนโมลของสารแต่ละชนิดเนี่ยแหละเนาะ สารสารแต่ละชนิดก็คือสาร A สาร B หรือสาร C เนี่ยแหละ ต่อด้วยจำนวนโมลรวมของสารละลายทั้งหมดในใน สารละลายนี้เนาะ อ่ะเนี่ยเนาะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ต่อมาคือเรารู้เป็นเศษส่วนโมลแล้วเราก็หาเป็นร้อยละโดยโมลของสารได้ โดยที่เราหาร้อยละโดยโมลของสารเนี่ย ก็คือเอาเป็นเศษส่วนโมลที่ของสารที่เราหามาได้ คูณด้วย หนึ่งร้อย เพราะว่าเขาต้องการหาเป็นร้อยละโดยโมลของสาร หรือว่าถ้าสมมติว่าครูอยากหาว่าเป็นร้อยละโดยโมลของสาร A เนี่ยแหละคือเท่าไหร่ ก็คือร้อยละโดย เอาการที่เอาเศษส่วนโมลของสาร A คูณด้วยหนึ่งร้อยพอหาเป็นร้อยละเนาะอย่างเช่นอันนี้เขาแทนตัวแปรคือเศษส่วนโมลเนี่ยคือ x อืมก็เลยเป็น เอ็กซ์ เอ เนาะก็คือเศษส่วนโมลของสาร A ถ้าต่อมาคือต้องการหาร้อยละโดยโมลของสาร B ล่ะเป็นไงเท่าไหร่ ก็คือร้อยละด้วยโมลของสาร B
บีเท่ากับเอ็กบีคูณร้อย
เอ็กซ์บี
ก็เป็น เอ็กซ์ บี คูณหนึ่งร้อยถูกไหมอ่า แล้วถ้าสมมุติว่าอยากได้เป็นร้อยละด้วยโมลของสาร C ล่ะ
ก็ซีคูณร้อย
อืม ก็คือเอาเศษส่วนโมลของสาร C เนี่ยคูณหนึ่งร้อยถูกไหมเพราะต้องการหาเป็นร้อยละเนาะ อืมเห็นปะพอเข้าใจไหมในการคำนวณหาเศษส่วนโมล อ่ะมามาดูตัวอย่างเนาะว่าคำนวณไงเมื่อกี้อาจจะเป็นแค่วิธีการเนาะว่าคิดยังไง อย่างเช่นในตัวอย่างนี้ตัวอย่างที่หนึ่งเนี่ยเขาบอกว่าสารประกอบชนิดหนึ่งเนี่ยประกอบด้วยสาร A สองโมล สาร B สามโมล แล้วก็สาร C สามโมล จงหาเศษส่วนโมลของ A B แล้วก็ C เขาอยากหาเศษส่วนโมลของทั้ง A ทั้ง B ทั้ง C เนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็หาเป็นเศษส่วนโมลนะของแต่ละตัวเลย ก็ดูคือในสารประกอบในสารละลายเนี้ยประกอบไปด้วย A แล้วก็ B แล้วก็ C ละลายอยู่ เพราะฉะนั้นหาเศษส่วนโมลของสาร A แล้วก็แทนไปเลยตัวแปรคือ เอ็กซ์ เอ แทนก็คือเป็นเศษส่วนโมลเนาะ เศษส่วนโมลของสาร A ก็คือหาได้โดยที่
สองส่วนหก
เอาโมล A เนี่ยแหละหารด้วยจำนวนโมลของสารทั้งหมดในสารละลายนี้ โอเคปะก็หาร เพราะฉะนั้นก็คือโมล A หารด้วยโมล A โมล B โมล C เนาะ โมล A โมล B โมล C บวกกัน อ่ะคิดได้ง่ายลองดูซิเขาให้มาแล้วว่าโมล A ก็คือสองโมล เพราะฉะนั้นก็คือเอาสองตั้ง แล้วก็หารด้วยสองบวกสามบวกหนึ่งโอเคไหมเพราะเขาบวกมาแล้วว่าโมลแต่ละตัวเนี่ยคือเท่าไหร่งั้นอ่ะคิดออกมาก็คือเป็นสองส่วนหกเนาะ หารออกมาก็คือ ศูนย์จุดสามสาม ก็เป็นอันนึงเขาไม่ได้หาแค่ A เขาให้หา B ด้วยเนาะ ก็เป็นเศษส่วนโมลของสาร B อ่ะคิดง่ายๆก็คือเอา B ตั้ง โมลของสาร B ตั้ง หารด้วยจำนวนโมลของสารทั้งหมดในสารละลายนี้ ก็คือโมล A โมล B โมล C โอเคปะเหมือนเดิมเลย แล้วแค่ก็แค่เปลี่ยนแค่ข้างบนก็คือเป็นโมลของสาร B เนาะ ก็คือเป็นสามส่วนด้วยหกโอเคปะเพราะฉะนั้นก็คือคิดออกมาแล้วก็เท่ากับ ศูนย์จุดห้าศูนย์ ส่วนโมล C ล่ะ ถ้าเป็นเศษส่วนโมล C คิดได้ยังไง
เอาเอาหนึ่งตั้ง
หนึ่งส่วนหก
เออหนึ่งส่วนหกใช่ไหมเออ เก่งมาก เนาะเพราะก็คือจำนวนโมลที่เราเศษส่วนโมลที่เราต้องการหาเนี่ยคือจำนวนโมลสารนั้นหารด้วยจำนวนโมลของสารทั้งหมดเนาะ อ่ะ หารออกมาได้เท่านี้เลย ศูนย์จุดหนึ่งเจ็ด อ่ะ มาดูตัวอย่างที่สอง อันนี้เริ่มยากขึ้นแล้ว ยากหรือเปล่า อ่ะ เขาบอกมาว่า สารละลายชนิดหนึ่งเนี่ยเตรียมโดยการผสมเอทานอล ซึ่งเอทานอลเนี่ยสูตรโมเลกุลก็คือ ซี สอง เอช หก โอ เนี่ยเนาะเขาบอกมาแล้วว่า สิบ กรัม ผสมเอทานอล สิบ กรัมกับน้ำเนี่ยหนึ่งร้อย กรัม จงคำนวณหาเศษส่วนโมลของเอทานอลในสารละลายนี้ และก็หาเป็นร้อยละโดยโมลของเอทานอลในสารละลายนี้ โอเคไหมอันนี้หาสองอันเนาะก็คือเป็นเศษส่วนโมลกับเป็นร้อยละโดยโมล เมื่อกี้รู้ไปแล้วใช่ไหมร้อยละโดยโมลก็คือคูณหนึ่งร้อยเข้าไปเนาะเอามาอันแรกก่อนมาหาเศษส่วนโมลอืมเพราะฉะนั้นอันนี้เศษส่วนโมลเนี่ยเราจะหาเป็นโมลของเอทานอลเนาะเขาให้มาเนี่ยมันคือเป็นกรัมมวลของเอทานอลกับมวลของน้ำเพราะฉะนั้นเราต้องหาเป็นโมลของเอทานอลกับมวลของน้ำออกมาใช่ไหมเพราะว่าการที่เราจะคำนวณเศษส่วนโมลได้เราต้องรู้โมลของสารตัวนั้นอืมเราก็ต้องเปลี่ยนจากกรัมเนี่ยให้มันเป็นโมลก่อนเพราะฉะนั้นอ่ะเรามาคำนวณตัวแรกก่อนเป็นโมลของน้ำเนาะก็คือเขาให้มาเนี่ยน้ำหนึ่งร้อยกรัมเราก็ตั้งเลยว่าเขาให้มาหนึ่งร้อยกรัมของน้ำแล้วเราก็มาเทียบดูว่าน้ำเนี่ยหนึ่งโมเลหนึ่งโมลมีค่าเท่ากับกี่กรัมก็คือหามวลโมเลกุลออกมาโอเคอันนี้จะพอทำได้แล้วเนาะก็คือโมเลกุลของน้ำเนี่ยสารของน้ำเออสูตรโมเลกุลก็คือ เอช ทู โอ เนาะก็คือมวลอะตอมของไฮโดรเจนเนี่ยเท่ากับหนึ่งมีอยู่สองอะตอมก็คือคูณสองบวกกับมวลอะตอมของออกซิเจนเท่ากับสิบหกมีอยู่หนึ่งอะตอมก็คือคูณหนึ่งเพราะฉะนั้นเนี่ยมวลโมเลกุลของน้ำเนี่ยก็คือเท่ากับสิบแปดกรัมโดยโมลเนาะโอเคไหมเพราะเราก็มาเทียบเลยว่าหนึ่งโมลของน้ำเนี่ยมีค่าเท่ากับสิบแปดกรัมโอเคไหมอ่ะเราก็ตัดไปเราก็ได้โมลของน้ำออกมาแล้วก็คือเท่ากับ ห้าจุดห้าห้าหก โมล เหมือนที่เราคิดไปกับอีกอันหนึ่งถ้าเกิดว่าคิดเป็นใช้สูตรที่ว่าโมลเท่ากับ G ส่วน เอ็ม ดับเบิลยู ใช่ไหมพอจำได้ปะถ้าเกิดว่าแบบคิดไม่ได้เทียบ factor เนี่ยก็คือโมลของน้ำเท่ากับ G ส่วน เอ็ม ดับเบิลยู ก็คือมวลส่วนด้วยมวลโมเลกุลเขาให้มาแล้วว่ามวลของน้ำคือหนึ่งร้อยก็คือหนึ่งร้อยหารด้วยสิบแปดเพราะฉะนั้นหารออกมาเนี่ยก็คือเท่ากับ ห้าจุดห้าห้าหก โมลเหมือนกันเลยอ่ะต่อมาได้โมลของน้ำแล้วหาเป็นโมลของเอทานอลมา ก็เทียบคล้ายๆกับโมลของน้ำเลย ดูว่าเขาให้มาแล้วว่าเขาให้มาเอทานอลเนี่ยก็คือสิบกรัม อืมเราก็ตั้งไปเลยสิบกรัมของเอทานอล แล้วเราก็มาคิดต่อว่าเอทานอลเนี่ยหนึ่งโมลมีค่าเท่ากับกี่กรัม ก็คือเราหามวลโมเลกุลของเอทานอลออกมา ก็คือเป็นตามนี้เลย แล้วก็คิดตามสูตรเนาะ ก็คือคาร์บอนเนี่ยมวลอะตอมของคาร์บอนก็คือเท่ากับสิบสอง มีอยู่สองอะตอมก็คือคูณสองบวกกับมวลอะตอมของออกซิเจนเท่ากับหนึ่งแล้วก็มีอยู่หกอะตอมก็คือคูณหกบวกกับมวลอะตอมของออกซิเจนเท่ากับสิบหกแล้วก็มีหนึ่งอะตอมคือคูณหนึ่งเพราะฉะนั้นผลรวมมวลโมเลกุลของเอทานอลเนี่ยก็คือเท่ากับสี่สิบหกกรัมโดยโมลโอเคปะอ่ะแล้วก็คูณไปแล้วก็เทียบเลยว่าหนึ่งโมลของเอทานอลเนี่ยเท่ากับสี่สิบหกกรัมอืมแล้วก็ตัดหน่วยเนาะแล้วก็เหลือโมลแหละเพราะฉะนั้นคิดออกมาก็คือเท่ากับ ศู ศูนย์จุดสองเจ็ดหนึ่ง โมลของเอทานอล อ่ะวิธีคิดอันนี้ก็เหมือนกันเลย ถ้าเกิดว่าคิดเออใช้ G ส่วน เอ็ม ดับเบิลยู เนาะก็คือเป็น สิบ กรัมของเอทานอลเนี่ยแหละหารด้วยมวลโมเลกุลก็คือ สี่สิบหก ก็ค่าเท่ากับ ศูนย์จุดสองหนึ่งเจ็ด เหมือนกัน ต่อมาก็คืออันนี้หาต่อเราได้โมลแล้วเขาต้องการหาเศษส่วนโมลของเอทานอล เพราะฉะนั้นเราก็เข้าสูตรเลยว่าเศษส่วนโมลของเอทานอลเนี่ยก็คือเอาเป็นเศษส่วนเอาโมลของเอทานอลหารด้วยจำนวนโมลรวมของสารทั้งหมด ซึ่งประกอบด้วยโมลของเอทานอลและโมลของน้ำถูกไหม อ่ะตามนี้เลยนะ แล้วเราก็แทนค่าไปเลย เพราะว่าเราได้ค่ามาแล้ว โมลของเอทานอลในที่นี้ที่เราได้มาคือ ศูนย์จุดสองหนึ่งเจ็ด เนาะก็ตั้งหารด้วย ศูนย์จุดสองหนึ่งเจ็ด บวกกับ ห้าจุดห้าห้าหก ก็คือมวลรวมของทั้งสารละลายนี้ที่ประกอบไปด้วยเอทานอลแล้วก็น้ำ เพราะฉะนั้นอ่ะคิดคำนวณออกมา ก็คือได้เท่ากับ ศูนย์จุดศูนย์สามเจ็ดหก อืมอันนี้คำตอบแรกนะลูกที่เขาต้องการได้ ต่อมาเขาต้องการหาคือร้อยละโดยโมลของเอทานอลในสารละลายนี้คือเท่ากับเท่าไหร่ เรารู้ไปแล้วว่าการที่เราจะหาเป็นร้อยละโดยโมลก็คือเราเอาเศษส่วนโมลนั่นแหละหารด้วยเอ้ยคูณด้วยหนึ่งร้อย เห็นไหมอ่ะเหมือนเมื่อกี้ที่เขียนพูดไปเลย ก็คือเอา ศูนย์จุดศูนย์สามเจ็ดหก คูณกับหนึ่งร้อย ก็คือจะได้เท่ากับ สามจุดเจ็ดหก อืมเนาะดังนั้นก็คือสรุปเนี่ยสารละลายเอทานอลเนี้ยมีเศษส่วนโมลเท่ากับ ศูนย์จุดศูนย์สามเจ็ดหก และร้อยละโดยโมลของเอทานอลก็คือเท่ากับ สามจุดเจ็ดหก อ่ะมาต่อนะลูก อ่ะมาข้อนี้ ตัวอย่างนี้ตัวอย่างสามเขาบอกว่าสารละลายกลูโคสสูตรก็คือ ซี หก เอช สิบสอง โอ หก เนี่ยประกอบด้วยน้ำสิบกรัม และมีเศษส่วนโมลของกลูโคสเท่ากับ ศูนย์จุดศูนย์สองศูนย์ ในสารละลายมีกลูโคสเนี่ยกี่กรัมอืมอันเนี้ยเขาให้เศษส่วนโมลมาแล้ว แต่เขาอยากรู้ว่าในสารละลายเนี่ยมีกลูมีกลูโคสเนี่ยกี่กรัม เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ต้องรู้เป็น มวลเป็นโมลของเอ่อ กลูโคสออกมา แล้วก็มวลเอ่อโมลของน้ำออกมา ที่ ก่อนที่เราจะเอาไปคำนวณเป็นความเข้มข้นเอ้ยไปคำนวณว่ามีมวลของกลูโคสเนี่ยเท่าไหร่ ก็คือเราต้องหาเป็นโมลของ กลูโคสแล้วก็โมลของน้ำออกมาก่อนอืมก่อนที่จะเข้าเอาไปเข้าในสูตรอันนี้เนาะแป๊บนะ อ่ะอันนี้เนาะอย่างเช่นอันแรกเลยเขาหาเราหาโมลของน้ำออกมาก่อน เขาบอกมาแล้วว่าประกอบด้วยน้ำเนี่ยคือสิบกรัม เราก็ตั้งเหมือนเดิมเลยก็คือสิบกรัมของน้ำ แล้วเราก็เทียบต่อว่าน้ำเนี่ยหนึ่งโมลเนี่ยมีค่าเท่ากับกี่กรัมเนาะ ก็คือหาโมลโมเลกุลออกมา โมเลกุลของน้ำเนี่ยก็คือเท่ากับ สิบแปด ก็คือมวลอะตอมของไฮโดรเจนเนี่ยเท่ากับ หนึ่ง มีอยู่สองอะตอมก็คือคูณสอง บวกกับมวลอะตอมของออกซิเจนเนี่ยเท่ากับ สิบหก มีหนึ่งอะตอมคือคูณหนึ่ง เพราะฉะนั้นผลรวมมวลโมเลกุลของน้ำก็คือเท่ากับ สิบแปด กรัมต่อโมล อืม เราก็เทียบเลยว่า หนึ่ง โมลของน้ำเนี่ยเท่ากับ สิบแปด กรัม ตามนี้เนาะ อืม แล้วเราก็ตัดกรัมทิ้งไป เพราะฉะนั้นเราก็เหลือโมลแล้ว อืม ก็เท่ากับ ศูนย์จุดห้าห้าหก โมลของน้ำ นี่เนาะ ต่อมา อ่ะ อันนี้ถ้าเป็นคิดใน G ส่วน เอ็ม ดับเบิลยู ก็เหมือนเดิมเลย ก็คือใส่ไป สิบ ส่วนด้วย สิบแปด ก็คือมวลโมเลกุลคิดได้เหมือนกัน สองแบบเนาะ กับต่อมาคือหาเป็นจำนวนโมลของกลูโคส อันนี้ เขาให้มาแล้วว่าเศษส่วนโมลของกลูโคสเนี่ยคือ ศูนย์จุดศูนย์สองศูนย์ ใช่ไหม เพราะ เพราะฉะนั้นเราสามารถแทนได้ แต่เราติดตัวแปรก็คือติดเป็นโมลของกลูโคสไว้ เพราะเราไม่รู้ว่าโมลของกลูโคสเท่าไหร่ แต่เรารู้โมลของน้ำมาแล้วที่เราหามาได้จากข้างต้นนี้เนาะ เราก็เทียบแทนเข้าไปในสูตรเลยก็คือเศษส่วนโมลของกลูโคสเนี่ยที่เขาให้มาคือ ศูนย์จุดศูนย์สองศูนย์ อืม แล้วเราก็มาหาต่อเนาะ ก็คือติดโมลของกลูโคสไว้ อืม ในที่นี้ก็คือให้สั้นๆง่ายๆก็คือติดตัวแปรไว้ก็คือเป็น ยกอย่างเช่นตัวแปร A เนาะ แล้วก็ส่วนด้วย A บวกกับโมลของน้ำที่หามาได้ก็คือ ศูนย์จุดห้าห้าหก เห็นไหม อ่ะ หลังจากนั้นก็คือคูณ A หารด้วย A บวก ศูนย์จุดห้าห้าหก อยู่ แล้วก็ย้ายขึ้นไปคูณเลย แล้วก็อันนี้ให้ง่ายก็คือย้ายตัวแปรเนี่ยไว้ฝั่งซ้ายก่อน อืม แล้วอันนี้คูณก็คือ ศูนย์จุดศูนย์สองศูนย์ คูณกับทั้งวงเล็บก็คือ A บวกด้วย ศูนย์จุดห้าห้าหก แล้วก็คือคูณเข้าไปในวงเล็บเนี่ย ก็ได้เท่ากับ ศูนย์จุดศูนย์สองศูนย์ A บวกกับ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งหนึ่ง นี่นะ อ่ะ แล้วก็หลังจากนั้นก็คือย้ายข้างเลย เอา ศูนย์จุดศูนย์สองศูนย์ A เนี่ยลบเนาะ ก็คือหนึ่งเนี่ยลบด้วย ศูนย์จุดศูนย์สองศูนย์ A แล้วก็อีกฝั่งหนึ่งฝั่งขวาก็คือเหลือไว้ตัวแปร ก็คือเหลือ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งหนึ่ง เพราะฉะนั้นลบกันออกมาเนี่ยเท่ากับ ศูนย์จุดเก้าแปดศูนย์ ของ A แล้วเราก็ย้ายไปหารเลย ก็คือเอา ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งหนึ่ง เนี่ยหารด้วย ศูนย์จุดเก้าแปดศูนย์ ก็คือได้ A ออกมาเนี่ยเท่ากับ หนึ่งจุดหนึ่งสอง นี่เนาะ แล้วนะ อ่ะ ก็คือได้เป็นเศษส่วน เออ ก็ได้เป็นโมลของสาร A มาแล้ว ซึ่งโมลของก็คือโมลของกลูโคสเนี่ยแหละ เท่ากับ หนึ่งจุดหนึ่งสอง คูณด้วยสิบยกกำลังลบสองโมลเนาะ โอเคไหม หลังจากนั้นก็คือเราได้โมลของกลูโคสมา เราต้องการไปหามวลของกลูโคสว่ามีกลูโคสเนี่ยที่ละลายอยู่ในสารละลายเนี่ยกี่กรัม เพราะฉะนั้นก็คือหามวลของกลูโคสมา เราก็คือเอามาตั้งเลยว่าเราได้โมลของกลูโคสมาแล้วคือ หนึ่งจุดหนึ่งสอง คูณด้วยสิบยกกำลังลบสองโมล แล้วเราก็มาเทียบต่อ อืมก็คืออันนี้เนาะเทียบว่าหนึ่ง กลูโคสหนึ่งโมลเนี่ยมีค่าเท่ากับกี่กรัม ก็คือคิดมาเลยเป็นมวลโมเลกุลออกมา ก็คือ ซี หก เอช สิบสอง โอ หก เนี่ย ก็คือเอ่อมวลอะตอมของคาร์บอนเท่ากับ สิบสอง มีอยู่ หก อะตอม ก็คือคูณ หก บวกกับมวลอะตอมของไฮโดรเจนมี ก็คือเท่ากับ หนึ่ง คูณกับ สิบสอง อะตอม แล้วก็บวกกับมวลอะตอมของออกซิเจนเท่ากับ สิบหก มี หก อะตอม ก็คือคูณ หก เพราะฉะนั้นผลรวมมวลโมเลกุลของกลูโคสเนี่ยเท่ากับ หนึ่งร้อยแปดสิบ กรัม ก็มาเทียบเลยว่า หนึ่ง โมลของกลูโคสเนี่ยเท่ากับ แปดสิบ กรัม เห็นเนาะ อ่ะเราก็ตัดไปหน่วยโมลตัดโมลไป ก็เหลือหน่วยกรัมแหละ อืม เพราะฉะนั้นก็คือได้มาเท่ากับ สองจุดศูนย์หนึ่งหก กรัม อันนี้เป็น มวลของกลูโคสที่ได้เลย เพราะฉะนั้นเนี่ยในสารละลายเนี้ยก็คือมีกลูโคสเนี่ยอยู่ สองจุดศูนย์หนึ่งหก กรัม เอามาตัวอย่างสี่ลูกเขาบอกว่าสารละลายกรดซัลฟูริกเนี่ยสูตรโมเลกุลก็คือ เอช สอง เอส โอ สี่ เนี่ยเข้มข้น สอง โมลาร์จำได้โมลาร์ก็คือโมลต่อลิตรเนาะ ปริมาตรเนี่ยคือ หนึ่ง ลิตร กำหนดให้ความหนาแน่นของสารละลายนี้เท่ากับคือ หนึ่งจุดหนึ่งสอง กรัมต่อมิลลิลิตร จงคำนวณความเข้มข้นของสารละลายในหน่วยต่อไปนี้ ก็คือมีหน่วยโมแลลกับเศษส่วนโมลของกรดซัลฟูริก อันนี้ก็เหมือนทบทวนโมแลลด้วยเนาะว่าหายังไง อ่ะ อันแรกเลย เรามาหาหน่วยโมแลลก่อน ในขั้นแรกเนาะ ก็คือในที่เนี้ยเราต้องหาเป็นมวลของน้ำในสารละลายไปก่อน เนาะ ก็คือก่อนที่เราจะมาหาโมแลลได้ก็หาเป็นมวลของน้ำในสารละลายมา แล้วก็คือมวลของน้ำเนี่ยเราไม่รู้ว่ามวลของน้ำคือเท่าไหร่ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องหามวลของสารละลาย แล้วก็มวลของกรดซัลฟูริกออกมา แล้วค่อยไปลบกันออกกันเพื่อที่จะเป็นมวลของน้ำออกมา เพราะในสารละลายเนี้ยประกอบไปด้วยซัลฟูริกกับน้ำเนาะ อ่ะ เพราะฉะนั้นเราหาเป็นมวลของสารละลายมาก่อน เขาบอกมาแล้วว่าสารละลายเนี่ยคือปริมาตรเนี่ยหนึ่งลิตร นะอ่ะ สารละลายเนี่ยปริมาตรคือหนึ่งลิตร แล้วเราก็เทียบเลยว่าหนึ่งลิตรเนี่ยของสารละลาย เราก็เทียบคือเราอ่ะจะเปลี่ยนให้มันเป็นมิลลิลิตรเนาะ เราก็เทียบว่าหนึ่งลิตรเนี่ยเท่ากับคือ หนึ่งพัน มิลลิลิตรของสารละลายนี้ อืม แล้วเราก็ดูต่อเขาให้มาแล้วว่าสารละลายเนี้ยมีความหนาแน่นก็คือเท่ากับ หนึ่งจุดหนึ่งสอง กรัมต่อมิลลิลิตร ก็คือมีมวลเนี่ยเท่ากับ สิบสอง กรัม ที่ปริมาตรคือ หนึ่ง มิลลิลิตร แล้วก็เทียบเหมือนเดิมเลยก็คือ หนึ่งจุดหนึ่งศูนย์ หนึ่งจุดหนึ่งสอง กรัมของสารละลายต่อด้วยปริมาตรก็คือ หนึ่ง มิลลิลิตรของสารละลาย แล้วเราก็ตัดมิลลิลิตรทิ้งไป ก็คือได้มวลของสารละลายออกมาแล้วว่าสารละลายเนี้ยมีมวลคือเท่ากับ หนึ่งพันหนึ่งร้อยยี่สิบ กรัม นี่นะ อ่ะต่อมาหาเป็นมวลของกรดซัลฟูริกมาต่อ อันนี้เนาะก็หามาต่อเลยว่า จะมีกรดซัลฟูริกอ่ะจะมีมวลเท่าไหร่ เพราะฉะนั้นเขาบอกมาแล้วว่ากรดซัลฟูริกเนี่ยเข้มข้นคือสองโมลาร์ก็คือเท่ากับสองโมลเนี่ยแหละ ในสารละลายก็คือ เอ่อหนึ่งลิตรเนี่ยแหละ อืมสองโมลาร์ก็คือโมลต่อลิตร แล้วเราก็เทียบไปเลยว่าสองโมลของกรดซัลฟูริกคูณกับ อืมเราต้องการหาเป็นมวลถูกไหม เพราะฉะนั้นเราก็เทียบมาเลยว่า หามาว่ามวลโมเลกุลเนี่ยของกรดซัลฟูริกเนี่ยคือเท่าไหร่ ก็คือหาเหมือนเดิมเลย ก็คือมวลอะตอมของไฮโดรเจนเนี่ยเท่ากับหนึ่งมีสองอะตอมก็คือคูณสองบวกกับมวลอะตอมของซัลเฟอร์เท่ากับสามสิบสองมีหนึ่งอะตอมก็คือคูณหนึ่งเข้าไป และบวกกับมวลอะตอมของออกซิเจนก็คือเท่ากับสิบหกแล้วก็มีสี่อะตอมคูณสี่เพราะฉะนั้นมวลโมเลกุลของกรดซัลฟูริกเนี่ยก็คือเท่ากับสิบแปดกรัมต่อโมลอืมเราก็เทียบมาเลยว่าหนึ่งโมลของกรดซัลฟูริกเนี่ยเท่ากับเก้าสิบแปดกรัม อันนี้นะ แล้วเราก็ตัดโมลไป เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็จะได้หน่วยออกมาและก็คือกรัม มวลของกรดซัลฟูริกในที่นี้ก็คือได้เท่ากับหนึ่งร้อยเก้าสิบหกกรัม แล้วเราอยากรู้ว่ามวลของน้ำเนี่ยในสารละลายเนี่ยคือเท่าไหร่ เรารู้มาแล้วว่ามวลของสารละลายคือ หนึ่งพันหนึ่งร้อยยี่สิบ กรัม กับมวลของกรดซัลฟูริกเนี่ยเท่ากับหนึ่งร้อยเก้าสิบหก กรัม เพราะเราก็เอาตั้งเลย เอามวลของ สารละลายเนี่ยลบด้วยมวลของกรดซัลฟูริก เราก็จะรู้เป็นมวลของน้ำออกมาเนาะ เพราะว่าในสารละลายเนี่ยประกอบไปด้วยกรดซัลฟูริกแล้วก็น้ำ อืม ก็เอาลบเลย หนึ่งพันหนึ่งร้อยยี่สิบ กรัม ลบกับหนึ่งร้อยเก้าสิบหก กรัม ก็จะได้ออกมาก็คือ เก้าร้อยยี่สิบ เก้าร้อยยี่สิบสี่ กรัมของน้ำ นี่นะ เป็นมวลของน้ำออกมาแล้ว หลังจากนั้นก็คือมาต่อ อืมเรารู้มวลของน้ำแหละ เพราะว่าไอ้โมเลเนี่ยมันก็คือเป็นโมลต่อกิโลกรัมถูกไหม ก็คือเป็นโมลของเอ่อตัวละลาย ต่อด้วยมวลของตัวทำละลาย ซึ่งตัวทำละลายในที่นี้ก็คือน้ำนั่นเอง อืมเราถึงต้องหาเป็นมวลของน้ำออกมาก่อน เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาให้มาแล้วว่าโมลของตัวละลายของกรดซัลฟูริกเนี่ยก็คือเท่ากับสองโมลนี่เนาะ หารด้วยมวลของน้ำมวลของตัวทำละลายเนี่ยในที่นี้เราหามาแล้วก็คือเท่ากับเก้าร้อยยี่สิบสี่กรัม อืมแล้วเราต้องการหาเป็นโมลก็คือเราก็เทียบเลยเป็นกิโลกรัมเราก็เทียบมาเลยว่าหนึ่งกิโลกรัมเนี่ยเท่ากับ หนึ่งพัน กรัม เห็นไหมอ่ะแล้วเราก็ตัดกรัมทิ้ง เนาะเพราะฉะนั้นอ่ะหารกันออกมาก็คือได้เท่ากับ สองจุดหนึ่งหก โมลของกรดซัลฟูริกต่อด้วยกิโลกรัมของน้ำอืมดังนั้นก็คือสรุปได้ว่าสารละลายกรดซัลฟูริกเนี่ยมีความเข้มข้นเท่ากับ สองจุดหนึ่งหก โมลแล้ว เห็นเนาะในความเข้มข้นหน่วยแรก เอามาเศษส่วนโมลหาได้ยังไงเนาะ ก็คืออันเนี้ยเราอะรู้แค่โมลของกรดซัลฟูริกเนี่ยเนาะก็คือสองโมล เพราะฉะนั้นเราไม่รู้โมลของน้ำถูกไหม เราก็มาหาโมลของน้ำว่ามันคือเท่ากับเท่าไหร่ อันนี้ก็คือมาหาเหมือนเดิมเลย เขาบอกมาแล้วว่า เราจากเมื่อกี้เราไม่รู้ว่าโมลของน้ำคือเท่าไหร่ แต่เราหามาได้จากขั้นตอนเมื่อกี้คือโมลแล้วถูกไหมหามาแล้วว่าน้ำอ่ะก็คือเท่ากับเก้าร้อยยี่สิบสี่กรัม แล้วเราก็เทียบเหมือนเดิมเลยว่าน้ำหนึ่งโมล เออหนึ่งโมลเนี่ยมีค่าเท่ากับกี่กรัม ก็เหมือนเดิมหามาได้แล้วเนาะ คุ้นๆอยู่ น้ำก็คือเท่ากับสิบแปดกรัม มวลโมเลกุลนี่แหละ ก็เทียบไปเลยว่าหนึ่งโมลของน้ำเนี่ยเท่ากับสิบแปดกรัม โอเคปะ แล้วก็ตัดกรัมไปเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยได้มาแล้วก็คือเท่ากับ ห้าสิบเอ็ดจุดสาม โมลของน้ำ เนาะ อันนี้หาโมลของน้ำ ไปเนาะ อ่ะต่อมา อันนี้หาเศษส่วนโมลได้แล้ว เพราะว่ารู้ เอ่อ เศษส่วน พอรู้ว่าโมลของซัลฟูริกแล้วก็โมลของน้ำแล้ว ก็มาตั้งเลยว่า เอ่อ จำนวนโมลของกรดซัลฟูริกเนี่ยแหละ ส่วนด้วยจำนวนโมลของกรดซัลฟูริก บวกกับจำนวนโมลของน้ำเนาะ ก็คือผลรวมของโมลของสารที่มีทั้งหมดเนี่ยในสารละลาย อืม เพราะฉะนั้นก็คือตั้งเลย สองโมลของกรดซัลฟูริกหารด้วย สองโมลของซัลฟูริกบวกกับ ห้าสิบเอ็ดจุดสาม อันนี้ก็คือโมลของน้ำที่เราหามาได้แล้วจากข้างต้นนั้นเมื่อกี้ นั้นหารกันออกมาก็คือเท่ากับ ศูนย์จุดศูนย์สามเจ็ดห้า อืม อันนี้เลย ดังนั้นก็คือในที่นี้หน่วยนี้สรุปได้ว่าเศษส่วนโมลของกรดซัลฟูริกเนี่ยเท่ากับ ศูนย์จุดศูนย์สามเจ็ดห้า ไออันนี้คือคำตอบเท่านี้นะลูกสีแดงอะ โอเคป่ะเพื่อเช็คว่าเราคิดถูกเปล่า อย่างเช่นเนี่ยในข้อหนึ่งเนี่ยเขาบอกว่าจงคำนวณหาเศษส่วนโมลของกรดซัลฟูริก ในสารละลายกรดซัลฟูริกก็คือเข้มข้นเนี่ย สิบห้าจุดห้า โมลต่อลิตร อันนี้ก็คือเหมือนโมลาร์นั่นแหละในตัวอย่างที่ครูให้ไปในตัวอย่างเมื่อกี้ถูกไหมแต่นี้ก็คือแปลงมาเป็นโมลต่อลิตร แล้วก็มีความหนาแน่นเนี่ยคือ หนึ่งจุดเจ็ดหก กรัมต่อมิลลิลิตร อืม อันเนี้ยเราไม่รู้ใช่ไหม เราไม่รู้มวลของน้ำ ไม่รู้มวลของกรดซัลฟูริก ไม่รู้มวลของสารละลายเนาะ ก่อนที่เราจะเอาไปคิดเป็นหาโมลได้อะเราก็ต้องรู้มวลมาก่อนว่ามวลแต่ละตัวคือเท่าไหร่ แล้วเลยเราค่อยเอาไปเทียบหาโมล โอเคไหม เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ต้องหาโมลของสาร เอ่อ มวลของสารละลายในที่นี้มาก่อน เหมือนกันในตัวอย่างเมื่อกี้ โอเคไหม แล้วก็เทียบไปเลยว่า เอ่อ สารละลายในหนึ่งลิตร ถูกไหม น้ำหนึ่งลิตรนี่แหละ กับ เอ่อ ก็เทียบไปเหมือนในตัวอย่าง ปริมาตรเท่าไหร่ก็คือเทียบแปลงลิตรให้เป็นมิลลิลิตร แล้วก็ค่อยไปคูณด้วยความหนาแน่น ซึ่งเขาบอกมาแล้วความหนาแน่นเนี่ยเป็นกรัมต่อมิลลิลิตร แล้วก็เทียบเลย เหมือนในตัวอย่างอันเมื่อกี้เลย ก็คือหามวลของสารละลายออกมา ต่อมาก็คือหามวลของกรดซัลฟูริก อืม เขาบอกมาแล้วว่าซัลฟูริกเนี่ยคือ สิบห้าจุดห้า โมล ถูกไหม แล้วเราก็ค่อยมาเทียบต่อว่าหนึ่งโมลของซัลฟูริกเนี่ยมีค่าเท่ากับกี่กรัม เห็นปะเพราะฉะนั้นเราก็จะรู้เป็นมวลของสารละลายกับมวลของซัลฟูริกออกมาแล้ว แล้วหลังจากนั้นคือต่อมาคือมาหาเป็นมวลของน้ำเนาะแล้วก็คือเอาลบออกเลยมวลของสารละลายลบกับมวลของกรดซัลฟูริก ก็จะได้เป็นมวลของน้ำออกมาแล้ว
อือฮึ
โอเคไหม
อือหือ
อ่ะอันนี้ได้มาแล้ว ต่อมาก็คือได้มวลน้ำมาแล้วถูกไหมก็ได้มาเป็นกรัม ก็มาหาเป็นโมล พอรู้มวลแล้วก็เคยมาหาโมล ก็คือเทียบไปเลยว่าน้ำหนึ่งโมลเนี่ยมีค่าเท่ากับกี่กรัม โอเคปะ
หนูจะเสร็จแล้วครู
ได้แล้วโอเค คนอื่นพอได้ไหม
หนูจะเสร็จแล้ว
เนี่ยวิธีการมันจะเหมือนกับตัวอย่างที่สี่นั่นแหละ ในในตัวอย่างที่
ครับผม
เออในหน่วยแรกที่เราคำนวณหาโมลแล้วอะ เราหาเป็นกรัมของน้ำออกมา
อืม
โอเคไหมแล้วก็เคยเอาไปเข้าในเศษส่วนโมลเลย เนาะเอามาในตัวอย่างเออในข้อที่สองข้อที่สองอันนี้คือเขาบอกว่าจงคำนวณเศษส่วนโมลของทุกองค์ประกอบในสารละลายโซเดียมเอ่อคลอไรด์เพราะเพราะฉะนั้นเนี่ยในสารละลายโซเดียมคลอไรด์ก็คือต้องประกอบไปด้วยเอ่อโซเดียมคลอไรด์กับน้ำนั่นเองเพราะว่ามันเป็นสารละลายเราก็ต้องคิดเป็นเศษส่วนโมลของทั้งโซเดียมคลอไรด์แล้วก็น้ำอืมแล้วเขาบอกมาว่าในโซเดียมคลอไรด์เนี่ยคือเข้มข้นเท่ากับสิบโดยมวล เพราะฉะนั้นเราก็รู้แล้วว่ามวลของโซเดียมคลอไรด์เนี่ยคือเท่ากับสิบกรัมถูกไหมเราก็ต้องคิดเป็นหาโมลของโซเดียมคลอไรด์กับโมลของน้ำ เราก็รู้แล้วว่าไอ้ร้อยละสิบโดยโมลเนี่ยก็คือแสดงว่ามีโซเดียมคลอไรด์เนี่ยอยู่สิบกรัมแล้วก็คือมีน้ำอีกเท่าไหร่ สิบกรัมถูกไหมเพราะว่าโดยมวล เพราะรวมกันเนี่ยได้หนึ่งร้อยเนาะแล้วก็เราเราก็เทียบไปเลยว่ามวลของโซเดียมคลอไรด์เนี่ยเท่ากับสิบกรัมแล้วก็คือไปเทียบต่อว่าหนึ่งกรัมของโซเดียมคลอไรด์เนี่ย เออหนึ่งโมลของโซเดียมคลอไรด์เนี่ยเท่ากับกี่กรัม แล้วก็น้ำก็เหมือนกันน้ำเก้าสิบกรัมเพราะเรารู้แล้วว่าร้อยละสิบแล้วก็เทียบเลยว่าน้ำหนึ่งโมลเนี่ยมีค่าเท่ากับกี่กรัม ก็จะได้เป็นโมลออกมาถูกปะแล้วก็เคยเอาไปคิดแยกว่าโมลของเศษส่วนโมลของโซเดียมคลอไรด์และเศษส่วนโมลของน้ำเนี่ยเท่ากับเท่าไหร่ โอเคไหมพอเข้าใจไหมวิธีการเออคิดในสองข้อนี้